สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ 1. เป็นคำหลายพยางค์ เมื่อไทยยืมมาใช้ จึงทำให้ภาษาไทยมีคำหลายพยางค์มากขึ้น เช่น ดรัมเมเยอร์ ไวโอลิน
2. ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางไวยากรณ์ คนไทยยืมมาใช้โดยไม่ได้คำนึงถึงชนิด และภาษาอังกฤษ เช่น มีตติ้ง ช้อปปิ้ง
คำศัพท์วิชาการ เช่น กลูโคส ออกซิเจน
คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหาร ผลไม้ เครื่องดื่ม เช่น คุกกี้ กาแฟ แอปเปิ้ล
คำศัพท์ที่เกี่ยวกับกีฬาและเครื่องดนตรี เช่น ฟุตบอล เปียโน
คำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษมีอีกเยอะ แต่พวกเรามาบอกแค่คร่าวๆ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ